สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
กินข้าวปอกินข้าว
ดูมวยหมองโรตันน้องมวยนะได้เวนก็มีเหตุสัตว์ดีกันสัตว์
อืม ปอ เอาแต่พอดีปอ อืม
ต้องพูดเขา
เอ้ย กินข้าวปอกินข้าว
ดูมวยหมองโรตันน้องมวยนะได้เวนก็มีเหตุสัตว์ดีกัน
กินข้าวปอกินข้าว
ดูมวยหมองโรตันน้องมวยนะได้เวนก็มีเหตุสัตว์ดีกันสัตว์
อืม ปอ เอาแต่พอดีปอ อืม เอ้ย กินข้าวปอกินข้าว
ดูมวยหมองโรตันน้องมวยนะได้เวนก็มีเหตุสัตว์ดีกัน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ